รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
มาที่ครม.สัญจรเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โดยที่ประชุมได้อนุมัติ 24 โครงการเพื่อพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ก็มีนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์นะคะ ซึ่งมีความพร้อมและดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ภายใน 1 ปี วงเงินกว่า 496 ล้านบาท ซึ่งแบ่งออกเป็นข้อเสนอจังหวัดและกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 1 รวม 16 โครงการ กรอบวงเงินกว่า 249 ล้านบาทค่ะ ข้อเสนอพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดของภาคเอกชนรวม 8 โครงการ กรอบวงเงินอยู่ที่กว่า 247 ล้านบาทนะคะ ทั้ง 24 โครงการนั้นครอบคลุมในเรื่องของการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค การคมนาคม สิ่งแวดล้อม การเกษตร วัฒนธรรม การท่องเที่ยว และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.thaigov.go.th ค่ะ